จับเรานี่ทั้งค่าอุ้มค่าปูนเลยนะ
นั่นน่ะสิ คุ้มกว่าทุกเจ้าเนี่ยเราจะโดนตรงนี้แหละที่เราสงสัยเนี่ยเราเราว่าเรารอดมาตั้งนานเราจะโดนตรงนี้แหละ
เราจะใกล้โดนแทนแล้วล่ะ
เขาพิมพ์ทวิตว่าอะไรเหรอคะมีชื่อหนูไหม
ไม่มีไม่มีใจเย็นใจเย็น
อ๋อโอเค
ลงตรงนี้ก็กลุ่มนึงลงกลุ่มนึงเอ้ยลงได้หมดเลยลงลงสักสี่คนได้เพราะว่ามันมีมีฝั่งขวาด้วยอ่ะเดี๋ยวผมพิมพ์ทวิตจบพร้อมกันนะ โอเคลงอย่าเพิ่งจบนะเดี๋ยวกูพิมพ์ทวิตเดี๋ยวพิมพ์ทวิตบอก แล้วก็มาตรงนี้อีกอ่าอ่าลงอีกคู่หนึ่งครับแล้วคนหนึ่งวิ่งไปข้างหน้า โอเค อ่ะแล้วตรงนี้เราก็ต้องลงหมดเลย ลงหมดเลยจ้ะ จกยังใช่หรอ จกหมดแล้วหรอ
มีคนจกหมดแล้วหรอ
ไปฟาใจทำงาน
Let's go Let's go
ผมจกแล้วล่ะ
อุ้ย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 
เฮียเดี๋ยวผมจะฟาดตรงนี้ให้หมดเลย
เออ
เพิ่งกดขัดจกแล้วล่ะเฮีย
อ้าวเหรอไม่เป็นไร
โอ้โหฝั่งนู้นจกกันหมดละ
ไม่งั้นเขาบอกว่าไม่แบบกระจก
มาเดี๋ยวผมฟาดตรงนั้นด้วยอีกกองหนึ่งผมฟาดให้หมดเลยตรง
เขาบอกว่ารอทวิตที่เราสวยมากนะบอกให้
สวย
ไอ้เฉินเดี๋ยวกูมานะ
เออมึงไปไหนวะมึงไปไหนไอ้หลง
หมดแล้วไม่ใช่หรอ
กองนู้นนะกองนู้นนะ
ฮะ
นี่หรอ
สุดยอดจริงๆไอ้หน้าเหี้ยแล้วรถไปด้วยตำรวจมาไม่รู้จะไปกันยังไงเนี่ยเดี๋ยวมันมาเดี๋ยวมาบอกไปเอาของเดี๋ยวหลงเดี๋ยวมันมา
หมดแล้วใช่ไหม
หมดไหม
หมดแล้วค่ะ
โอเค
ข้างหน้าก็หมดแล้ว
เชิญนี่นี่ที่ผมนี่
โอเคกิฟมาลด
เฮียเลขอะไรครับ
สามเก้า
สามเก้าครับสามเก้าครับกิฟมาเลย
เอาไป
บอกเลยว่า
ทำไมจกแล้วตัวปลาใจไม่มีอะไรเลยอ่ะ
ก็เขาจกไปแล้วไง
นี่เรียกอะไรนะ
กอง
สามเก้าครับผมสามเก้าสามเก้าสามเก้าครับ
เฮียลงน้ำหนักด้วยนะเฮีย
อ๋อโอเคครับผมเมื่อกี้เก็บแล้วเมื่อกี้เก็บแล้วล็อตแรกเก้าสิบแปดอัน
ยืนอะไรอย่างนั้นอ่ะ
ไปสองสูง
โอเคมาจับคู่เหมือนเดิมฮะไป
อะไรวะสองคนนู้น
Let's go
น่าจะโดนตัวไหนสักตัวแหละ
คือโดนตัวไหนสักตัวแหละ
นั่นเด็ไอ้คันนั้นมันดูคึกคักแปลกๆไว้ตัวไอ้สองตัวนั้น
เป็นอะไรไม่รู้มากจะไป
เมื่อกี้เมื่อกี้พี่โทนี่บอกว่าไอ้สองคนนี้ไม่ได้นะ
น่าจะรำคาญแหละ
มันดูคึกคักแปลกๆนะ
น่าจะได้ของดีไป
น่าจะได้ปูนไปน่ะ
ปูนเยอะไปนิดนึง
ใช่ใช่ใช่
กองปูนผมว่าไอ้ที่ว่าเด้งที่ตำรวจว่ามีคนจกน่าจะเด้งเต็มหน้าจออะพอจกพร้อมกัน
คือน่าจะล้นอ่ะ
พี่คิดว่าอย่าง
ใช่คือแบบ
แบบหญิง
เฮ้ยคือมึงจกอะไร
อย่างเงี้ย
คือว่ามึงจกกี่มือวะ
เออพี่คิดว่า
โอ้โหเหี้ยกดตีเต็มหน้าจอเลย
เอ่อส่วนตึกรอบนี้เอ่อตึกไอตึกตึกไอเนี่ยเราจะไล่ตั้งแต่นี่เลยนะเราจะ
ข้างล่างเลยใช่ไหมครับ
ไล่แต่ชั้นหนึ่งครับเอาเป็นอย่างนี้คุยว่าไล่ฝั่งเดียวกันก่อนไหมมันจะได้ไม่งงเนาะ
โอเค ใช่ไม่นั้นเหลือแน่นอน
ใช่ใช่เพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันมันมันจะพลาดอะไรไปเสียดายไล่จากตึกเดียวกันก่อนแล้วกันแล้วเดี๋ยวก็อีกตึกหนึ่งเราก็ไล่จากชั้นบนลงมาข้างล่างแล้วก็กลับ เดี๋ยวไปเดี๋ยวตึกที่ผมจอดมันจะเราจะไม่ขึ้นตึกแล้วนะเราจะขึ้นอีกตึกหนึ่งเพราะว่าเดี๋ยวเวลาขากลับเราจะขึ้นไปถึงสูงสุดแล้วก็ลงกลับมาที่ฝั่งรถพอดี
แผนยางเชียบโอเค
ใช่
ยังไงก็ได้แต่อย่าให้หนูหลงทาง
มัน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 เหมือนมันสบายเนาะ
อืมเฮ้ยอย่าพูดอย่างนั้นอย่าพูด
มันเหมือน
อย่างนั้น
มันเหมือนมันสบายเหรอ
เหมือนสบาย
ก็มันไม่ได้หนีตำรวจเลยเนาะ
เดี๋ยวรอบนี้แหละเดี๋ยวก็รู้ เดี๋ยวก็รู้
ตัวใครตัวมัน
ถ้าเจอตำรวจเราหนีหรือเราจะไป
เอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอดูจำนวนก่อนเดี๋ยวขอดูจำนวนก่อน
ก็เดี๋ยวให้คนมาเปล่าวิ่งเข้าซัดก่อนพี่เฉินก็ไม้หลัง
อ๋อ
โอเคจัด
หนูจะเป็นเกาะเองฮะ
แป๊บเดียว
เกาะ
ไปเกาะไปเกาะให้ด้วยนะ
เกาะเกาะหรือเกาะ
เกาะไงหนูทำอะไรไม่ได้ก็ให้เขาแทงหรือทำอะไรไปอะ
เกาะขาตำรวจอะนะใช่ปะเกาะขาตำรวจ
ค่ะไปหนูไป
เออ
นี่แหละตำรวจวิ่งผ่านทุกคนยกเว้นแค่
อ้าว
เรียบร้อย
เอาพอผมจับ
ไม่ ทุกคนคิดว่ายืนบล็อกอยู่ผมโดนยิงเรียบร้อยโดนจับไปแล้วตำรวจจับเลย
อ๋อ
ได้ปูนที่ตัวนี้แล้ว
มีรถว่ะ
จอดอยู่แล้วจอดอยู่แล้วฟังนะเดี๋ยวเราจะไม่จกอันนี้นะเราจะไปจกตึกนู้นนะครับแล้วเดี๋ยวเราวิ่งลงมาแล้วขึ้นรถทีเดียวตึกอันนู้นครับตึกนี้ตึกนี้ตึกนี้ตึกที่ไม่ได้รถจอดอ่ะตึกนี้ตึกนี้ใช่เราไล่จากตึกนี้ก่อน
อ๋อโอเค
โอเคไปลุย
ทางขึ้นทางขึ้น
เอาเลยเริ่มนี้ก่อนเลยอันนี้อันนี้เริ่มอันนี้ก่อนเลยฮะอันนี้สอง
จบแล้วฮะ
เอาเลยไล่เลยไล่ให้หมดไล่ให้หมด
มีคนจกแล้วมีคนจกแล้ว
ยังนี่ไงมันสดไม่พอจะจกทั้งตึกหรอกเชื่อพี่เด็จริง
เฮ้ยตะกี้เนี่ยผมเดินไล่ตั้งแต่ตึกนั้นนะผมจกไปเก้าถุงอ่ะ
เนี่ยแหละเดี๋ยวมาไล่จกกันอย่างเงี้ยรับรองพี่ว่าไม่พลาดน้อง
อยู่แล้ว
เออเน้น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 เนี่ย
เฮ้ยมาแล้วพี่เฉิน พี่เฉินบอกว่ามันเอาเราก่อนแน่เลยว่ะ
ฮัลโหลโทนี่
ว่าไงติ๊บ
ไม่ไม่เดี๋ยวไม่ใช่ไอพี่อยู่ตึกจกปูนมาหน่อยดิ
เออพวกพี่อยู่โอเค พวก เออซอ
โอ้ยเฮียมาสองคันเลยพี่เฉิน
ติ๊บ
โอ้โห
เปลี่ยนชุดโอเคได้น้องชายโอเคเข้าใจแล้วไม่เป็นไรมาหาพี่ที่ตึกจกปูนตำรวจมาบานเลย เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ โหเย็บพ่อ รักกูมากคนในปาร์ตี้กู วิ่งแมวกวนเลยนะ
พี่เฉิน
หมดยังพี่เฟย
คนเยอะแต่ว่า
สวยครับพี่
โอ้ย
จับไว้เฉินหน่อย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 เฮ้ย
โอ้ย คุณตำรวจอยู่เยอะแยะไม่จับคนอื่นก่อนสิ
คุณจะแทงผมว่าเมื่อกี้
เปล่าผมจะสะดุดล้ม
อะไรนะ
ผมจะล้ม
อ๋อ เอ้ยตำรวจล่วงตำรวจล่วง
กูกะแล้ว แม่งจบแบบนี้ทุกที
ยังไม่โดนสักหมัด
ลงจากรถก่อนครับ
จับอะไรยังไม่โดนสักหมัดเออ
มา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 จับจับได้เอาเอาเอาเท่าที่ได้เอาเท่าที่ได้ขำขำ
สิบสองถุงอิ่มอิ่ม
แวมแวมหมอแวมแวมลงรถหน่อยครับ
ไปมีสองอ่ะสิบสองเลยดิ
เอาว่าเจ็ดไหนรับ
แวมแวม แวม
มีอะไรจะให้ถีบลงจากรถใช่ไหม
เปล่า
อุ้ยอุ้ยนู่นนู่นนู่นไปอยู่
แล้วแวมไปทำอะไรกับตำรวจอ่ะ
ก็แวมเหงา แวมมีเพื่อนเป็นตำรวจแล้วก็มีเพื่อนเป็น
แวมขึ้นขึ้นนั่งที่คนขับแล้วครับ
อะไรนะ
อาชีเอามือลงหน่อย
แวมขับรถไม่เก่งนะ
อืม
ได้ยัง
ได้ได้ได้
แก๊ป ดี เอ็น เอ กัน
นี่เรามาเป็นอาสาหรอ
ใช่ มันขึ้นไม่ได้อะ
ยังยังไม่ได้เปิดรถ
ใครครับเปิดแล้วเปิดแล้วขับตอนอพี่โอ้ เดี๋ยวเป็นคดีเลย
เดี๋ยวแป๊บนึง
ไม่ไหวละ
จานเอาไงเนี่ยรถไม่พอ
ขอว่าเจ็ดมาสิ
หมัดเกือบถึงหน้ากูแล้วโชว์กู
แวม
ยังเลย
ไอ้เจ้าหน้าที่ขอว่าเจ็ดหน่อยครับ
แหลมว่าเอา
แวมเร็ว
วิ่งเข้าไปก่อนเฉย
รอเขาปลดล็อกรอเขาปลดล็อกรอเขาปลดล็อกเดี๋ยวกระติบอยู่
น้ำเห็นมากันสักคน
นี่นี่นี่
ใครอยู่ในพื้นที่เอา
เออมาเอามาเอาผู้ต้องหาก่อน
เจ๊คันเด้
อยู่ตึกปูนอ่ะตอนเนี้ย
เขียวคนตัวยัง เอาลงมา
ผมมีอะไรหรือเปล่าไม่มีอะไร
อยู่ในพื้นที่
คุณตำรวจไปดำเนินคดีผมที่สอนอสักทีสิ
โดนอะไรอ่ะผมเพิ่งมา
เร็ว
พาหนูไป
เอาเจ๊แวม
ๆสวยแบบหนีตัวตัวไปตู้ สวยไปตู้ไปตู้สวยสวยแบบสวยปิดปิดหวอปิดไซเรนปิดไซเรน
ปิดไม่เป็น
มาไปที่ไปที่เอ่อปุ่ม E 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 ในรถกด E ในรถ สวย ไปตู้ไปตู้ตู้เอ่อนอกเมืองนอกเมืองทะเลทราย
ต้องรับโทรศัพท์
แวมชนแรงๆให้เฉินลงจากรถชน ขับช้าแรงๆแล้วชนให้เฉินลงจากรถ สวยขออีกที แรงกว่านี้ แวมแรงกว่านี้มันไม่หล่นแต่มันจะโดนทิ้งไว้บนรถแม่งลงไม่ได้ปะวะ
แป๊บนะ ขอคุยโทรศัพท์แป๊บ
โอ้ย เร็วๆเดี๋ยวตำรวจโทรมา งานนี้เฉินรอด เอาไปสองหมื่น แวมชนกับรถชนกับรถชนกับรถ แวมไปตู้ก่อนไปตู้ก่อน
ไอ้เฉินบอกให้แวมขับรถมา
เฮ้ยแล้วไปบอกเขาทำไมเราไฟเอ้ยก็โดนจับดิอย่าไปบอกอย่าไปรับ
จริงเหรอ จริงเหรอแวมต้องโดนจับด้วยเหรอ
แวมช่วยเฉินเร็วๆเออรับรองว่าตอนเฉินรอดยังไงแวมก็รอดเร็วๆแวมเชื่อเฉินนะถ้าเฉินรอดแวมรอด
ไม่รู้อยู่ไหนอยู่ใต้ตึกไหนไม่รู้อ่ะ
อย่าไปบอกเขาสิไปเอ้ยอย่าไปบอกเขาอย่าไปบอกเขาแวม เออสวยอย่างฉลาดมาก เหลี่ยมยังดีเหมือนเดิมแล้วจ้ะ แวมขับไปตู้แวมระหว่างนี้ขับไปตู้
มามาหาแวมซี่
จะไป
แวมไม่ได้โดนจับ
ไปไปไปเดี๋ยวเฉินช่วย จริง
ได้ เดี๋ยวแวมส่งโลไปให้นะ
ๆขับไปตู้
โดนแทงตายเหรอ
ฟัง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 อย่าไปฟังเขาอย่าไปฟังเขาขับไปตู้เฉินบอกได้เลยว่าแวมจะรอดถ้าเฉินรอด
ไม่ได้ แวมทำอย่างนั้นไม่ได้แวมจะโดนจับค่าปรับแพงมาก
ดีมากฉลาดมาก
ไม่ใช่ นี่มีมีตำรวจรอดไหมนี่
แวมน้ำอาหารฉันจะหมด
แวมขับรถไม่ได้ รถมันพังอ่ะ
โอ้ยระหว่างที่คุยขับรถไป
บอกว่าให้ชนอ่ะ
ระหว่างที่คุยขับรถไปด้วยระหว่างที่คุยขับรถไปด้วย ไปกุญแจแดงไปกุญแจแดง
เขาบอกให้ไปกุญแจแดง
เอ้า จะไปบอกเขาทำไมล่ะโอ้โหตายตายตาย
ไม่ต้องไปให้ไปที่ไหน
แวมถ้าเฉินรอดเอาไปสองหมื่นและถ้าเกิดเขาประกาศจับเฉินช่วยแวมได้แวมก็รู้
แวมไม่รู้แวมไม่เล่นแล้วแวมลาออก
แวมคือฮีโร่ของเฉิน
แวมลาออกจากตรงนี้ได้หรือไม่
แวมคือฮีโร่ของเฉิน
เอออยู่ไหนวะ
ไอ้จอนไอ้จอน ไอ้เหี้ยจอน แวมแวมล้อมนึงล้อมนึงล้อมนึงพ่นมา
ไม่รอแล้วแวมจะโดนจับ
เออแวมเจอสัญญาว่ารอดแวมอย่าพึ่งขับบนตึกบนตึกบนตึกขอขอร้องขอร้องขึ้นบนตึก
ไม่ได้เดี๋ยวเพื่อนโกรธ
ไม่ใช่นี่เออคือขอแค่คุยกับเพื่อนแป๊บเดียวเอางี้ไม่ไม่ไม่คือฟัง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 ก่อนคือฉันแค่ขอให้เพื่อนฉันไปช่วยได้ไหมนะขอร้อง
ตรงไหนอ่ะ
เออคือแค่ถอยหลังกลับไปถอยหลังกลับไปตรงตึก เฉินได้ยินเสียงพวกมันแป๊บเดียวแป๊บเดียวให้เออเดี๋ยวให้พวกมันตามไปช่วยเอาเองโอเคไหม เนี่ยให้มันช่วยล้อมนึง ล้อมนึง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  ไอ้จอน
ชัดมาก
ไอ้จอนชนรถชนรถแรงๆให้หน่อยแวมแวมชนรถชนรถหน่อย แวมแวมแวมให้จอนให้จอนชนก่อนให้จอนชนก่อน แวมไม่จะโดนน้ำมหาสลบแต่ขอร้องได้โปรด
ไม่ใช่ให้ชนตำรวจตามมาไม่รู้เรื่องเลยเหรอ
นะตำรวจตามมาเหรอ
ไม่รู้
ไม่ตาม
แล้วเสียงออดใคร
เสียงแต่นั่นตำรวจ
ปล่อยเถอะปล่อยเถอะรถ
แวมแล้วตำรวจ
ไหนตำรวจ
เมื่อกี้ไง แวม
ไม่มีตำรวจอะ
แวมนี่มันก็โซนอขอร้องได้โปรดนะ เออ
ทำไม
สวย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 ตรงไปก่อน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  แวมชะลอเบรกแป๊บนึง แวมตายห่าพอดีตายกูตาย แวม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  แวมขับอยู่ไอ้จอน มันต้องรถมันต้องรถชนรถมันจะเด้งออก
เออต้องต้องให้แวมแวมอ่ะชนกู
แวมชนจอน แวมชนจอนขอร้องได้โปรดนะ แวมแวมคือฮีโร่ของเฉินสวยแค่แค่ชนจอนแค่ชนจอนเฉินขอแค่นั้นแค่ชนจอน
ชนรถไอพีซีแรงๆอ่ะ
แวนพุ่งไปตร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 งไป โอ้ยแรงไม่พอขอแรงกว่านี้สิ สวยจ้า
มันตามทำไมอ่ะ
ใครตาม เอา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 ทะเลาะคนอีกเอา ไปซ้ายซ้ายซ้ายเดี๋ยวซ้ายเดี๋ยวซ้ายไปชนชนชนรถแรงๆชนรถแรง อาอาชาร์จไปเลย แรงไม่พอ
เฮ้ยไปเถอะ
แวมอย่าเพิ่งแป๊บเดียวขอร้องนะอย่าเพิ่งอ๋อ
แล้ว
แวมจะรู้แล้วเฉินบักอันนี้พูดจริงอันนี้พูดจริงเมื่อกี้เฉินทะลุร่างแบบเห็นปะ บนหลังบนหลังให้ทีนึงนะขอร้องได้โปรดนะ please บนหลังกลับไปข้ามสะพานกลับไปข้ามสะพานกลับไปสะพานกลับไปสวยสวยสวย แบบต้องชนกับรถต้องชนกับรถเท่านั้นชนกับรถชนกับรถชนกับรถ นั่นแหละนั่นแหละมาเข้าให้กูตาย อนิจจา จะมีใครเห็นกูไหมหนอ ระยำ ระแยม ระยวม กูเหมือนขยะดีๆชิ้นหนึ่งที่อยู่ข้างถังขยะ กด G ไม่ได้ถ้ากด G ตำรวจมาแน่ คุยแล้วไงดีวะ ถ้ากด G ตำรวจมาแน่ผม confirm เลยจริง ว่ากด G ตำรวจมาแน่ เชื่อเอ้ยพวกมึงจะเห็นกูว่าไว้เวนเอ้ย เดี๋ยวพวกมันคงขับหาแหละพวกมันไม่โง่หรอกแต่พวกมันขับไปไหนเนี่ย เลยยำกูชนตรงแถวนี้แท้ เลยกูแล้วมั้งไอสัตว์ เลยกูโอ้โหเมื่อกี้เห็นปลายรถแล้วเมื่อกี้ขวามือ แม่งเอ้ยเหี้ยเหี้ย โอ้โหโทนี่พยายามฆ่าเจ้าหน้าที่สับรถแรงเลย เมื่อกี้กูเกือบโดนเหมือนกันดีนะกูแทงว่าวโดนยิงก่อน สวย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 เพื่อน เออชนตรงนี้มึงไปหาตรงไหนล่ะเพื่อน
กูเองกูเองกูเองหาตั้งนานไอ้เหี้ยหาตั้งนานไอ้สัตว์
สวยเพื่อน
โดนอะไรวะ
ไม่รู้แม่งอยู่ๆมันไปขับรถที่มันโดนล้อมืออยู่ข้างหลังอะ
แล้วโดนล็อกมือด้วยนะ
มันโดนจับมั้ง
อุ้ยขอบคุณพระเจ้า
แล้วกูได้ยินตำรวจเขาหาแม่งอยู่ อะไรก็ไม่รู้อยู่ใต้ตึกเหี้ยอะไรไม่รู้
เฮ้ยเอาเอาเป่าอะไรเป่าอะไรฝากก่อนไอ้เกียร์
หนึ่งสองหก
พี่ตำรวจตำรวจอยู่นะ
ใช่เหรอไอ้เหี้ยกันเลยไปก่อนดิเฮ้ย
ใช่ใช่พี่ไปเร็วเลยพี่ไปเลยเดี๋ยวเดี๋ยวผมกันให้ไปเลย
ไอ้จอพากูไปหลบก่อนดิ
เอออะไร อะไรคือการที่มันบอกจุดว่าว่าอยู่ที่อะไรอะไร
แป๊บนึงไอ้จอนกูแขกตี้กูแขกตี้เดี๋ยวกูมา
โอ้โหเยอะ